เอ้ย
สองคัน
ไปรถมา
ฮัลโหล
ว่าไง
อะไรนะ
เมื่อกี้ว่าอะไร
จะถามเรื่องปืนนะครับวันนั้นที่ยิงพวกดุยอ่ะ สรุปได้คำตอบไหม
อะไรนะ
ที่ยิง
ได้คำตอบไหม
ได้คำตอบไหม
ถามแล้วครับ
เอามาคำตอบมันคือยังไง ไม่เห็นบอกกันเลยอ่ะ
สัตว์ สัตว์เลยเหรอ โห สัตว์เลยเหรอ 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 ทำไมอ่ะสัตว์เลยเหรอ สัตว์เลยเหรอ เฮ้ยเฮีย โอ้โหเหลือจะเชื่อเลยว่ะ เพิ่งกินข้าว
ก็บัฟมาดิ
ก็บัฟมาดิเออ
ไงต่อ
ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผแลนดำอ่ะ
อยากเล่นใช่ไหม
ยืนหนึ่งแลนดำว่ะ
เขาอยู่เขามาแล้ว
ไอ้เหี้ย แย่เด้อแล้วโอ่งเอาลงไปหนึ่ง แล้วโอ่งเอาลงไปหนึ่งปั๊มว่ะ แล้วโอ่งก็ล่วงไอ้โอ่งไม่ล่วงว่ะ
เอ้า ไม่รู้หิวข้าว
ยืนหนึ่งใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วมี story ตอนนี่ตีสองครึ่งกูยังไม่ได้อาวุธเลย
รับซื้อโทรศัพท์เครื่องละหนึ่งพันครับ
ชุบเลยชุบเลย
อุ้มเลยเหรอ
อุ้มไปทางนนท์
อืม อุ้มไปเถอะกูยังไม่มีของเลย เออยังไม่ได้ของเลย <laughs> เหลือจะเชื่อนะ เพิ่งจบกับเอเวอเรสต์ story ตอนนี้ตีสองครึ่ง <coughs> ฟังกันจะหมดแล้วด้วย ไอ้เหี้ยสัตว์ สัตว์เลยเหรอ โห มาดิก็มาดิ โห ไอไก่จ้อ ไอไก่โต้ง ไอแมวดำเอ้ย เป็นไง
อันนี้ไปไหนพี่
แยกกันไป
ไอหมูทอด
แยกกันไปไหนอะ
ทิ้งศพ ลงน้ำไปเลย
สภา protect สิบสี่วันอ่ะถ้าจบ story ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน เอองงๆเลยอ่ะ เพิ่งมาแล้วก็งงๆเลย ยืนหนึ่งแลนดำอยากยืนหนึ่ง อ๋อรอให้เขาไปทิ้งน้ำก่อน โอเค
แหมชายหาดซะสวยเลยเหลือเชื่อ จอดเป็นระเบียบยังจะพาเขามาเล่นน้ำด้วยอะไรครับเนี่ย
นี่กดพูดด้วยนะ <laughs> รู้ใช่ไหมว่าผมชอบวิวซีดีน่ะหืม ฮันแน่ เดี๋ยววันหลังจะมาเป็นพระเอก เอ็ม วี นะ จะจำเธอไว้สุดหล่อ สุดหล่อจะปล้นเอาแล้วจุบจ่อปล้นมีของวะน่ะ ไม่มีตังค์ใช่ไหม ได้โทรศัพท์ไปแน่นอนนะหนึ่ง เออ โอ้ยตังพันเก้าแล้วทำไมตังเยอะขนาดนั้นวะน่ะ แล้วทำไมตังผมเยอะอะ ฮะ อ๋ออู่เอ้ยลืม จบแล้ว ไม่เป็นไร <laughs> จะรู้อ่ะ <sighs> ตั้งแต่รวยนี่ไม่เก็บแล้ว ได้ดิ แล้วนอนนอนดึกด้วย ลองคิดดู เรานอนดึกกันกี่คน ถามก่อน ก็อย่าก็อย่า ก็อย่าชิงไปหลับก่อนละกัน อืมวันนั้นกี่คนห้าคนน่ะก็มาดิ ก็อย่านอนละกันก็อย่าไปทำงานละกัน อืม แล้วตื่นได้สายด้วย ห้าวแล้วเกินอาวุธก็ไม่มี ไม่ไหวว่ะสั่นว่ะคน อืม เห็นไหม แล้วก็เพิ่งกด จี ไปตรงนู่น หมอคงจะหาเจอแล้ว <coughs> คิดไม่ผิดคิดไม่ผิด ที่มาอยู่ เอ็ม ซี เพราะสนุก เฮ้ยเขาไม่ให้พักฟาร์มของฟื้นตัวเลยเนอะเพิ่งตีเอเวอเรสต์มา ลุงแหลมบอกดีแล้วที่กูไป <laughs> เหลือจะเชื่อนะลุงแหลมโคตรจะโชคดีนะ ทำไมเขาถึงเปิดเขาถามเรื่องที่ปืนยิงวันนั้นครับ พอเราก็ยังไม่พูดเรายังไม่พูดใช่ไหมเขาก็เปิดตีก่อนเลยครับ เขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเราจริงยิงจริงหรือเปล่า ใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้พี่แมทยังไม่ได้พูดเลยลูกผู้ชายเขาไม่ตีตีเผลอนะเว้ยเอาจริงๆอะ ทำไมทำกันอย่างงี้อะ ไม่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 รอบไม่ได้ก็ไม่ถือว่ารอบกัดหรอกแต่ว่า คือพูดยังไม่ทันจบเลยยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้อะไรเลยคือกะจะมาตีก็ แต่ว่าคำว่าสัตว์นี่ไม่ใช่ toxic ใช่ไหม มาดิ ไอหมูอบ ไอหมูย่างไอสันคอหมู ไอเป็ด เอ็ม เค หมอกี่คนโอ้ยหมอสิบสี่คนสบายสบายครับ อันนี้หิว โอ้ยไอเส้นเล็กไม่งอก ไอ เส้นใหญ่ไม่ผัก ไอน้ำตกหมูเว้ย เออยังไม่ได้ฟาร์มของเลย ผมไปเปิดหมวกได้ครั้งเดียวเองวันนี้ ตื่นเลยเนี่ยจากเมื่อกี้ง่วงๆนะทุกคนเอาจริง บัฟแบบนี้นะ <laughs> เออเดี๋ยวรอรอฟังผมแล้วกัน แต่มันใช้นิ้วชี้กดตัวเอ็นนะดิมันจะบัฟยากดิเดี๋ยวผมต้องฝึกนิ้วโป้งแล้ว ไอ้ไอ้เล็กไม่งอกไอ้ ไอ้เส้นใหญ่ไม่ผัก ไอ้น้ำตกหมู ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไม่บัฟอะดีแล้วให้มันกดยากๆนะดีแล้ว <laughs> หยุดด่าเดี๋ยวผมทรมานมันหิว ไม่น่าจะยาก ถามคนอื่นก็บัฟละบัฟแหละเขามาขนาดนี้แล้วโอ้ยไอ ใช่ครับถ้าคนในขับกด เอฟ สิบสอง ทันก็จะช่วยได้เยอะครับเออเราไม่ทันคิดอะดิบักบักบักเลยเมื่อกี้นี้ <coughs> ไอไข่ ไข่เยี่ยวม้า ไอยำไข่เยี่ยวม้า ไอผัดไทยกุ้งสดห่อไข่ ไข่เยิ้มๆโอ้ อะไรวะนะ <coughs> พอก่อนหิว <laughs> แล้วตอนตีสองสี่สิบเอ็ดด้วยนะ เฮ้ยเมื่อกี้กำลังง่วงๆอยู่เลย โอ้ยพูดเองก็หิวเอง กดจี <coughs> ถ้าผมเอ๋อนะ เหลือจะเชื่อเลยนะถ้าเอ๋อเนี่ยแบบกลางถนนเนี่ย พรุ่งนี้ซับครบรอบหนึ่งเดือนเปลี่ยนเสียงซับเป็นเจ้าด้วง เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันทำยากหรือเปล่าถ้ามันทำง่ายก็เดี๋ยวทำเลยครับ tier สามเลยนะ คุณแอปเคเปล่า ง่ายเจ็บกระเพาะ tier ขอ tier สามเลยนะฉลองเสียงเจ้าด้วงอะดีเจ๊ติ้วติ้ว เดี๋ยวผมจะเอา tier สาม sub ช่องเป็นรูปด้วงกวางเลยเอาดิ นี่มันช่องใครวะเนี่ย เราหมดยี่สิบเก้าจัด tier สามอยู่ต้องอย่างนี้ครับ รักกันจริงอย่าทิ้งน้องนะ <coughs> เฮ้ยว่าจะตั้งใจฟาร์มของ เพิ่งจะจบ story วันนี้ว่าจะไปตกปลาชิวๆกับครอบครัว ป้ากับม้าก็ไม่ว่าง กำลังเหงาเหงากำลังง่วงๆเลย โดนเปิดซะละ ถึงผมจะ tier หนึ่งแต่ผมก็หนึ่ง เอส ที แค่นั้นโอ้โหเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าถึงผมจะถึงผมจะ tier หนึ่งแต่ผมก็ตัดคลิปทุกวันนะครับ ถึงผมจะ tier หนึ่งแต่ผมก็นอนเช้าทุกวันครับ โอ้รักกันจริงนี่คุณคิงหรือเปล่าคุณคิงใช่หรือไม่ ฮันเน่ อยู่นี่หมอ <coughs>
ตัวเด็ดประจำซอยอ่ะ
ที่สำคัญคือกำลังจะเอ้ยหมอยา <laughs> ที่เหลือจะเชื่อ ผมลิขิตหรือเปล่า <laughs> หมอยา หมอยาเนี่ยเนี่ยทรงผมมันไม่นำโชค
สวัสดีครับศพ
อะไรอะไรแอนเน่สวัสดีครับเซิร์ฟ
สวัสดี
ได้พี่สำลีแล้วเป็นแบบนี้ทุกทีเลยวะ
หมอกดอะไรจีกดตัวเองได้เลยวะ ผมลิขิตหรือเปล่าหมอยาว
เออพี่สำลีเปลี่ยนทรงผมโดนเลย
เฮ้อ
เฮ้อ ทรงผมไม่นำโชคจริงเฮ้อ
เออว่ะใช่ มีส่วนเลยเนี่ยพูดแล้วคิดเลยเนี่ย ผมรู้แล้วทำไมเขาถึงเดินมาเปิดเรา ทุกคนรู้ไหม เพราะว่าดุยอะเป็นห่วงสุขภาพเสียงผม เพราะว่าเมื่อกี้นี้เห็นผมเริ่มไปเปิดหมวกแล้วไง
ที่ไม่ใช่คุณโอ่งกับ
ดุยก็เลยแบบว่า
เบอร์อะไรอะ
กูเปิดดีกว่า
หนึ่งเก้าหนึ่งสามศูนย์ครับ
พี่สำลีจะได้ไม่ต้องไปเปิดหมวกอะไรเงี้ยใช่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  ดุยเขานี่แสดีครับเขาแบบเป็นห่วงเป็นใยผมอะไรเงี้ย เออ เอ้ยคุณคิงหรือเปล่า ขอบคุณครับอ๋อเป็นห่วงเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วอย่าลืมนะ ตอนนี้ผมดิวกับ ทีมออกแบบของผมแล้วนะ ว่าออกแบบเสื้อนะ ผมจะเอเป็นเอาเป็นอะไรเดียเอาเป็นสำลีแจก mini heart ไหมน่ารักไหม เออเดี๋ยวค่อยไปบีบไม่ใช่ไปบีบไปคุยกันดีกว่าว่าเราจะเอาออกมายังไง <coughs> สำหรับห้าอันดับแรกที่ สามสามอันดับแรกเอ้ย จะมีตังค์ไปทำเสื้อป่าวะนะพูดไปนู่นตังค์ยังไม่มีเลยเอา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  เฮ้อ
อะไรนะครับโอ ดำห้องอะไรนะครับดำห้อง
ซ้ายเอ้ห้องขวาห้องขวา ห้องขวา
หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าคนแรก
นี่ยังมาไม่หมดหรอกมั้งพวกเราอ่ะดูจากสภาพน่ะ
ใช่เหรอไม่ทันเหรอ
โอ้โห
หรือว่าเราเอาไงดี
ไปด้วย
เอาเป็นว่าเดือนนี้เดี๋ยวผมคิดก่อน ถ้าถ้ามันบอกกระทันหันอย่างเงี้ยทุกคนจะเตรียมตัวไม่ทัน ใช่ไหม
คนที่โดน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอค่อยรอคิดกันดีกว่าว่ายังไงแต่จริงๆอ่ะแจกเสื้อแน่ๆครับเสื้อของสำลี
ได้ได้
<coughs> ตอนแรกก็จะเอาแสนแต้ม แต่มันก็เยอะอยู่ แต่ก็จะจะจะคิดไว้อยู่
นั่นสิ
เดี๋ยวเรามีเวลาว่างๆอ่ะ
เมื่อวานก็เจอ
เดี๋ยวเรามาคิดกันแล้วก็ลงกฎใน Discord
ซิ
แล้วก็
ในน้ำนะ
ให้ไนท์บอท
แล้วผมตังจะหมดบัญชีแล้วเนี่ยไม่ได้ทำงานเลย
โอ้โห พี่สำลี เราคงไม่ได้เจอกันแล้วว่ะ ซิดฝากหน่อย ไม่คิดหมดว่ะ
โอเค
ในน้ำหมดเลยในน้ำบนเขา
แต่แต่แต่คนนี้ไม่ใช่ในน้ำนะคนนี้บนบก
คนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่คนนี้บนบก
ใครมีเบอร์
คนที่อยู่ที่พื้นหรือคนที่บนเตียง
เนี่ยเสื้อขาวบนบก
อะไรนะ
บนในพื้นที่พื้นที่
ขอเบอร์หน่อยเดี๋ยวโทรถาม
เดี๋ยวไปทำเมดคิด
ใช่ไหมปกติเขาบัฟกันแรงกว่านี้อันนี้ก็ไม่เป็นไรตกผมผมแค่ตกใจเฉยๆผมไม่เคยไง เออแต่ถ้ามันก็น่าจะปกติแหละเพราะว่าไม่ได้ด่าบุพการี น่าจะไม่เป็นไรเล่นกันขำๆขำๆครับอารมณ์ในเกมเฉย
ๆ
หมดเลยอ่ะ
ครั้งแรกใช่ใช่ตกใจนิดหน่อย ขอบคุณครับ
อันนั้นในน้ำ
เดี๋ยวก็น่าจะชินครับเป็นอารมณ์แค่อารมณ์ในเกมครับทุกคน
คนหนึ่ง
อันนี้จากไหนอันนี้จากไหน
ในเอ่อแป๊บนึง เมืองในเมืองหมดเลย
ไม่พี่โอ่งเหรอครับ
สำลีไปอยู่บนเขาเหมือนเดิมก็ดีแล้ว ก็เดินไปเปิดเลยซัดซัด
เกาเหลา
ซัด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  ศัตรูที่รักอะไรอย่างเงี้ย
ยังไหนว่างไหมอ่ะ
พูดแล้วก็ฟังเลยดีกว่าศัตรูที่รัก ครั้งแรกตื่นเต้นใช่มันสั่นมันสั่นครับ มันเลือดมันสูบฉีด
อะไรงงเขาก็บอกจอดเลยจอดเลยจอดดักหน้าเลย
โทรศัพท์
เอาคนเลยก็ถามมีอะไรแล้วเขาก็หัว
หายหมดตัวเลยยังไม่ทันเตรียมตัวเลยชิบหาย
สัตที่รู้สัตสัตที่รู้
เกาเหลาเอามาจากไหนอ่ะเกาเหลา
คืออารุกะบอกว่าแต่บอกว่าอารุกะมีเหรียญในตัวสามร้อยมีเหรียญทองมีเหรียญทองแดง
ตอนปะ
เหมือนเขาจะจบเขาจบไม่ทัน
มีเรื่องคุยด้วย มีเรื่องบอกด้วย
ฮัลโหลพี่หมวย อยู่ไหนครับ พี่หมวยมามา